คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
ก็โอเคนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเฮียเก้าสล็อตนะครับ เรามาดูกันฮะว่าวันนี้เรามีทุน 3,000 บาทเนี่ย bet 50 บาทเราจะได้กำไรสักแค่ไหนนะครับ มาเรามาอยู่กับเกมหนูทองนำโชคนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับท่านใดนะครับผมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูนะเรามาดูกันนะว่าหนูทองอย่างที่เขาบอกว่าเล่นแล้วเฮงเล่นแล้วรวยเนี่ย มันจะสมอย่างชื่อไหม เรามาดูกัน ตอนที่ผมเห็นมานะแม่งแดกแต่ส้มกับถั่วส้มถั่วส้มถั่ว ไม่แดกอย่างอื่นเลย โดดไปแล้วหนูบอกว่าเบ็ด50 บาทผมก็โดดนะ โดดกันไว้เถอะเบ็ด50 บาทได้เลยได้เลย อั่งเปามาแล้วครับอั่งเปามาแล้วเราดูซิว่ารอบนี้เรามาเท่าไหร่โอ้โหกำไร 1,500 ไป สวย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 ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อลุยต่อไป ไม่ลุยได้เหรอไม่ได้นะไม่ลุยก็ไม่ได้นะ มาอย่างนี้อย่างน้อยเราต้องมีกำไรกลับไปนะ ดูสิมันจะมีถุงทองกับภาษาจีนให้เราไหม รอดูถุงทองภาษาจีนอยู่นะมา เข้าหน่อยเข้าหน่อยเส มาแล้วครับผมภาษาจีนนะภาษาจีนที่อยากได้มาแล้ว ไม่เสียที่ร้องหา มา 2,000 นะมาแล้วกำไร 2,300 ครับ เว้ยเฮ้ยมา มันมาเว้ยเฮ้ยมันมาเว้ย โธ่ ตอนนี้นะครับผมตอนนี้ผมลงเล่นเนี่ยผมลงเล่นตอนเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับ บ่ายโมงครึ่ง นะ บ่ายโมงครึ่ง มาเพิ่มเบ็ดนะมา ผมเพิ่มเบ็ดนะ เรามาดูกันว่า เบ็ด100เนี่ยหนูโดดไหมหนูจะโดดให้เราสักกี่รอบนะครับเบ็ด100เนี่ย เบ็ด50มันโดดไปแล้วนะมันโดดไปแล้วรอบนึงนะเรามาเพิ่มแล้วเรามาเพิ่มเบ็ด100มันจะโดดให้เราไหม เฮียเล่นให้ดู เล่นให้เด็กมันดูไปทีนี่เป็นไง <laughs> ได้แต่ถั่วอย่างเดียวเลย เป็นไงล่ะถั่วอย่างเดียวเลย บอกจะได้ถุงทองก็ไม่เอาไม่ให้เนี่ยเห็นไหมถั่วอย่างเดียว ถั่วส้มถั่วส้ม บ้าไปแล้วมากดแม่งเลย กดอย่างกระโกรธใครมา นี่โกรธใครมาเปล่าวะ มาโดดไหมโดดไหม โดดไปแล้วโดดแล้วหนูทอง หนูทองนะจ๊ะหนูทองนำโชคโดดมาแล้วนะจ๊ะ นี่ไงเป็นไงล่ะประทัดมาแล้วประทัด 1,500 ตอนนี้เราทุนเราเนี่ยถามว่าได้กำไรไหมเราก็ยังไม่ได้กำไรมากนะครับผมถือว่าไม่ได้ไม่เสียนะ ดูดิดูดิ ดู เว้ยแล้วกูได้ตังค์กลับไปไหมเนี่ย เอาแค่มีตังค่าข้าวพอ ข้าววันหนึ่งกินเยอะ แหม มาโดดไหมโดดให้อีกสักรอบมา โอ้ยเนาะ ตายแล้ว โอ้โหภาษาจีนมาแล้วโอ้ยมาแล้วภาษาจีนอ่ะแหม 2,000 มาแล้วกลับมา 3,000 นะกลับมา 3,000 นะ กลับมา 3,000 กว่าแล้วมา ถือว่ายังไม่ได้ไม่เสียครับยังนอนอยู่ยังนอนอยู่นะยังนอนอยู่จะตื่นนะใกล้จะตื่นยัง ก็ยังไม่ตื่น เว้ย บ้าไปแล้ว โดดอีกไหมเนี่ยโดดอีกไหม เฮ้ย หนูโดดให้เฮียอีกสักรอบวะเฮียขอเหอะโดดให้เฮียอีกสักรอบ ขอได้ไหม โอ้โห ไป หลอกกู ไอ้แจ็คเป็ก กูจับแมวมาปล่อยเดี๋ยวก่อน นี่ไงนี่ไงหมาเนี่ยพันมาแล้วเฮ้ย สวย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 มาแล้วกำไร 4,000 4,500 มา เรามาดูกันครับผมว่าเราจะไปต่อได้สักแค่ไหน ถ้าไม่ไหวก็ต้องพอ เว้ย มาถุงทองมาแล้ว มา ฟูสปินไหมโดดไหมจะโดดไหม โดดเถอะนะโดดอีกรอบนึง โดดอีกรอบนึงอะพอเลย โกรธใครเลยกดแม่งเดียวอะกดแม่งเดียวกดมันกดใคร สวยโดดแล้วโดดแล้ว สวยสวยจัดนะครับผมสวยจัด ถือว่าเป็นเกมที่โอเคนะสมกับที่เขาว่ามันลือกันนะครับผมว่า มาหนูทองนำโชคไม่มีผิดหวังแน่นอนมีตังกลับไปกินข้าวแน่นอนนะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนถุงทอง อะไรครับเนี่ย โอ้ยประทัดนะฮะประทัด โอเค 1,500 กำไร 4,300 ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมกำไร 4,300 เนี่ยเก็บไว้กินข้าวนะ ขอมาแค่ 4,300 พอ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องน้องใหม่นะ เฮียเก้าสล็อตนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอ จบเพียงแค่นี้ดีกว่าครับผม เดี๋ยว มันจะหมดเอา ขอบคุณครับ